หลังจากปลุกปั้นเหล่าบรรดานักล่าฝันแห่งบ้าน เอ เอฟ กันจนดังแบบระเบิดเถิดเทิงมากมายแล้วเนี่ย คราวนี้ถึงคิวของคุณครูครับที่ขอขึ้นเวทีแจ้งเกิดกับเขาบ้าง กับงานคอนเสิร์ตวันครูวันโชว์ โดยครูการ ครูบิ๊ก ครูเจ ครูบี และครูฟ้าใส เลือกวันดีวันครูแห่งชาติเมื่อวานนี้ขนเพลงสนุกสนุกมาสร้างความมันแบบไม่มีใครยอมใครเลยทีเดียวครับ
นอกจากนี้นะคะยังมีเหล่าน้องๆนักล่าฝันมาร่วมสนุกขอร้องแจมส์กับเหล่าคุณครูค่ะไม่ว่าจะเป็นน้องเอียว น้องแนนหรือน้องแมน เรียกว่าได้โชว์เสียงร้องโดยไม่ต้องกลัวใครมาคอมเมนต์เลยทีนี้
รู้สึก รู้สึกดีใจอ่ะแล้วก็รู้สึกตื่นเต้นเหมือนกันเพราะว่าปกติเราก็มีโอกาสได้แต่สอนเด็กให้ดูบนเวทีเราก็จะมีเป็นผู้ดูแต่คราวนี้เราจะต้องเป็นผู้ร้องเองเราก็ทั้งกดดันแล้วก็ตื่นเต้นพร้อมสนุกไปด้วยครับ
คือพอดีพอวันนี้ครูครูขึ้นมาร้องเองนะครับ ซ้อมกันเองหาเสื้อผ้ากันเองก็รู้เลยว่าน้องๆกว่าจะมาถึงวันนี้ได้ก็คือต้องน้องเขาก็เก่งนะครับ แล้วก็อยากให้น้องๆเขาเอ่อคีปตรงนี้เอาไว้ แล้วก็พยายามต่อไปฝึกซ้อมต่อไปครับผมครับ
ให้น้องๆทุกคนมีงานเยอะๆนะคะ แล้วก็เป็นเด็กที่น่ารักรักคุณครูอย่างนี้ตลอดไปค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ความที่เราแบบอยากจะมาดูคอนเสิร์ตของครูที่สอนเรามาครับแล้วแบบ มาถึงได้ไม่ไม่ถึง สิบห้า นาทีมันก็ตื้นตันน่ะแล้วแบบว่าถึงจะเช็ดน้ำตาไปเมื่อกี้นี่เอง วันนี้มาสวมรอยเป็นแฟนคลับเต็มที่เลย
เห็นลีลาแต่ละคนแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
สุดยอดมากครับ สมกับที่ที่เป็นอาจารย์ของเราจริง ๆ ที่สอนสอนเราอบรมเรามาในบ้าน เอ เอฟ จนถึงทุกวันนี้ฮะก็อยากจะฝากบอกด้วยแล้วกันครับว่าครูทุกคนนะครับไม่ไม่จำเป็นต้องเป็นครู voice training อย่างเดียว ครูทุกๆคน acting หรือว่าครูเรื่อง dance dancing ด้วย ขอบคุณมากๆครับที่ ทำให้ออฟรวมถึง เอ เอฟ ทุกๆคนเนี่ยน้องๆ หรือว่าพี่ๆเนี่ยประสบความสำเร็จมาถึงทุกวันนี้ได้ครับผม
เรียกว่างานนี้นะครับได้ซึ้งใจรับวันครูไปตามๆกันเลย ก็ขอให้ทั้งคุณครูและน้องๆบ้าน เอ เอฟ ทุกคนมีความสุขกันทุกคนเลยนะครับ
ของสาม